อืม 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 อ่ะป้อนให้ลุงมาเนี่ยป้อนให้ลุงมาเนี่ยป้อนให้ลุงนี่ <laughs> โอ้เก่งค่ะเว้ยกดเองเลยป่ะ กดเองเลยป่ะ โอ้เพลงม่วนเลย อืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ ฟ้อนวะฟ้อนนี่หลายสิฟ้อน เออ หวี เอาหวี เอาหมอ
นาริตาสงสัยหยังดอก
ลงใส่หัวลุงบ่ยองหัวลุง เออ
ทุจ้าลูกทุจ้า
อืม
นาริตาทุจ้า
มันเก่งเอ้ยคนหู
ทุจ้า
อืม อืม อืม
จ๊ะเอ๋ อาเกินใจกังป้าช่องผมหนูน่ะนะ ช่องผมหน้าม้าหนูน่ะ
โอ้มันใส่นิ้วตีนกดเอาเลยได้ป่ะเนี่ย
เออ
มันหุ่นจักแล้วเพิ่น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 
ใส่
นี่เดี๋ยวนี่ว่าเดี๋ยวเพิ่นได้ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่น
โอ้
บ่ได้ใส่มือกดได้ป่ะนี่
นาริตาคือสลาดแท้ลูก
เออบ่ได้ว่า
ฮะ
ได้ว่า
โอ
ได้ว่า
้
อืม
ดูคนจับ
อื
แก้มลุงคน
ม อืม
จับแก้มลุงคน
ใครอยู่คนลุงกวนหนวดละมื้อนี้
<laughs>
อืม คำแพงเอ้ยฮักหลายเด้อฮักหลายเด้ออีหล่าเนาะ ร้านเช้าอ่ะ นั่นโอ้ยเก่งจังเลยเอานิ้วกดเลยว่ะอืม อืม อืม
มึงนี่แหละค่ะน้องใส่ตีนกด โอ้ยอีหนอ
ฉลาดแล้วเว้ยแล้วเอาตีนกดเอาเลยล่ะเอ้ย
เบิ่งมือบาน
มือเพิ่นว่าแห้งบ่ได้อืม
มืออยู่อันอยู่หน้าลุง
อืม
หยอกหน้าลุงอยู่พุ่น พุ่นใส่ตีนกดโอ้
พุ่นละพุ่นละ
ย
<laughs> เออจืดโอ้ยละเจ้าละ กดแบบรั่วเลยว่ะทีเดียว
ขาหมูใครคะ
อ
ขาหืมูเยอรมันนาริตะใช่ไหมคะ
ม <laughs> พูดแล้วจับพูดละมันใส่นิ้วได้ป่ะเนี่ยเฮ้ยฉลาดเว้ยหลานไผล่ะ ฉลาดโว้ย ขาเพิ่นใหญ่กว่ามือเด้เพิ่นแข็งแรงกว่า
เล็บตีนหนูคือเวอร์เปิงเซิงกับสันหลวก
นั่นกดอีกแล้วกดแล้ว
เอาเพลงจบแล้วค่ะกดค่ะนาริตะกดอีกค่ะ
กด น่ะ
เอา
ชอบเก่งคักเว้ยคนเก่ง จ้า จ้า จ้า
เออจะอาจารย์นะลูกอาจารย์เอาลูกว่ะ
จ้า จ้า
อาจารย์
คนเก่ง นั่น <laughs> กดเองวะเนี่ย กดเองวะเนี่ยในเมื่อลุงมาได้กดอย่างนี้เนี่ย จ้า จ้า
มือเพิ่น
จ้า
เพิ่นหยอกกับลุงเพิ่นบ่ได้เห็นลุงมันเห็นกันแต่ว่าเพิ่นบ่ได้หยอกกันค่ะเพราะว่าลุงค่าเฮ็ดงานเนาะค่ะ มื้อนี้ร้านจะกลับแล้วลุงก็เลยมาหยอก
จ้า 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 จ้า
เพิ่นเบิ่งหน้าเพิ่น
โอ้โหกด <laughs> โอ้ใส่นิ้วรั่วเลยบัดละมันใส่นิ้วรั่วเลยบัดละ โอ้จริงคักเนาะ จันเช้าให้เลย หอมเนี่ยหอมเนี่ยให้ลุงหอมเนี่ยหอมเนี่ย หอมจริงก็ได้ เออลูกบัวบานนี่ลูกบัวลูกบัวลูกบัว
เอาหนูลุกเอาหนูลุกหนูอยากลุกแล้วหนูอยากยืนแล้ว
ลูกบัวบานนี่เอ้าเปลี่ยนท่าไหมเนาะเปลี่ยนท่าไหมเนาะนี่ จ้า ฮะฮะฮะ หิวมัมมัมบ่หิวมัมมัมบ่
โอ้ยกินข้าวจะอิ่มมาคันเนี่ย
มา
เปิดเพิ่งมาเจ้า
เนี่ย อีหนูบ่กดบ่ดังเลยว่ะ
ปากกดให้ ปากกดให้ นาริตะ
อืม จ้า
นาริตะดูค่ะ โอ้หนูอยากเต้นสมบัติ
มันอยากเต้น อือดื้ออะดื้อ อืม
มึงตีนมันค่ะ มันสิเต้น
อืม
เก่งคักหน่อยๆ
คนเก่ง อืม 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 ขามันบ่เป็นหยังดอกลุงเอามือรับน้ำหนักไว้อยู่โดดเล่นก็ได้
<laughs>
<laughs> บ่ได้รับน้ำหนักเองเนาะอีหนูเนาะ เอ้ย เอ้ย
จ๊ะเอ
จ้า คนเก่ง มื้อแลงนอนเก่งๆเด้อมื้อแลงเด้อ เห็นบ่
นอนแล้ววะนี่มักอยากเล่น
นอนหูเด้อมื้อแลงนอนหูเด้
เบิ่งไปให้
อ หึ นอนหูเด้อ อืม ยังยังยังนั่งบ่บัดนั่งอึดนี่นั่งเองเลย นี่ นั่งเก่ง คนเก่ง
อืม
หึ อืม อืม เอ้าหนึ่งหมอน นั่งมอน หึ หึ อีหยัง อีหยัง
หนูสงสัยลุงบ่ลูก ว่า
<laughs> มันยังลุงก็มากอดปะฮะ
<sighs> สิว่าลุงคือว่าอุ้มหนูสิว่าเด่นเนาะ
อืม
ลุงอุ้มบ่ได้ลูก
อืม อืม เอา
เอาคือว่ามีเพลงล่ะกดเพลงมา
เอา กดให้พี่พูดนะ
กดเพลงให้หนูนะจ้า
กดให้มาดู เอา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  อืม
มึงปากกดให้ลูก เอา
เอากดโชว์เลยเฮาโชว์เลย โชว์เลย นั่นอีหลากดให้เบิ่งแล้ววะ กดจังสิวะกดจังสิวะนี่วะ กดให้ลุงมึงดูนี่ นี่ อีหยังอีหยังอีหยังอยากจับมือลุงมาให้จับดอก
<laughs> เพิ่นสิว่าลุงคือบ่อุ้มติ
เออจังอุ้มก็ได้มื้ออื่นยังอุ้มเนาะมื้ออื่นยังอุ้มก็ได้
อุ้มย่าง
หึ
เบิ่ง
อยากให้ลุงอุ้มอยู่บ่
อยากให้อุ้มเด้อค่ะแต่ว่าลุงเพิ่นนั่นเพิ่นบ่อุ้ม
เนี่ย
บ่อุ้มแต่ว่าขยอกอยู่เด้อล่ะ
อืมหยอกอยู่แต่ว่าบ่บายอยากวายแห้งหน่อยหนูเนาะ
เอาหนูเพลงหนูไปหยังลูก
นอนปะ นอนลงปะนอนลงปะอ่ะนอนลงนั่นเด้อ อ่ะ ลุงจะนอนลงอึดอึด อึดอึดอึดเอ้ยยา อึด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 นี่
จ๊ะเอ๋
ให้หอมได้เด้อบัดเด้อให้หอมได้เด้อให้หอมได้เด้อ
<laughs>
ให้หอมได้เด้อให้หอมได้หอมได้ หอมได้ หอมแน่ หอมที่นี่หอมที่นี่ หอมที่นี่หอมที่นี่หอมที่นี่ หอมแน่ จ้า จ้า หอมแน่หอมแน่ อืม
มึงฟาดให้
หอมแน่หอมแน่หอมแน่ มือหน่อยๆมือไผ่นี่ ฮะมือไผ่นี่ ฮะ ฮะ ฮะ
อยากลูก
อยากลุกสมบัติอู้ยอีหนูอยากลุกแล้ว นั่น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  ลุกจ้ะ
ตีนเพิ่นน่ะเฮ็ดตึกๆแฮงแฮงนาริตะน่ะ
อ่ะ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 ฉันนะ ฮะอุ้มห่างๆก็ได้เนาะหนูเนาะ นี่เอาแต่มืออุ้มอ่ะ
<laughs> อุ้มห่างๆแนวใด
เออเสือลุงมันมี ถ้าไปเปลี่ยนเนาะหนูเนาะ อยู่แบบห่างๆเนาะหนูเนาะ
อุ้มแบบห่างๆเลยค่ะคุณลุง
อืม หอมเนี่ยหอมเนี่ยหอมเนี่ย
กดไหม
ฮะ จุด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  อืมข่าวคักเว้ยคน อืม อืม จ้า จุดจุดจุดเนาะเต้นเก่งเว้ย
เพลงจบแล้วค่ะเพลงจบแล้วค่ะ
จุด จุด
กดอันสีชมพูนะ
หืม
อันอยู่ขวามือนะเทิงๆนะเออ
นี่
กดบานนี่กดซุ่มอื่นบาน นั่นแหละ
เอ้าฟ้อนบัด
อ่า
ฟ้อน ฟ้อนฟ้อน อืม